ปี พันเก้าร้อยห้าสิบห้า ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดของสงครามเย็นและความหวาดกลัวในพลังงานปรมาณู อสุรกายยักษ์จากใต้ทะเลก็ปรากฏตัวขึ้น It Came from Beneath the Sea ภาพยนตร์สัตว์ประหลาดสุดคลาสสิกที่พาผู้ชมไปเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวของหมึกยักษ์มหึมาแห่งท้องทะเลแปซิฟิก ที่ออกอาละวาดทำลายล้างเมืองซานฟรานซิสโกจนพังพินาศ แต่เบื้องหลังความน่าสะพรึงกลัวบนแผ่นฟิล์ม คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของการสร้างสรรค์ นวัตกรรม และความท้าทาย ในการเนรมิตสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ให้มีชีวิตขึ้นมา ด้วยเทคโนโลยีสต็อปโมชันอันเป็นเอกลักษณ์ภายใต้งบประมาณจำกัด และที่สำคัญคือฝีมือของปรมาจารย์ด้าน Special Effect ระดับตำนาน Ray Harryhausen ในคลิปนี้ เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เบื้องหลังการถ่ายทำ It Came from Beneath the Sea พวกเขาเนรมิตหมึกยักษ์ทำให้มีชีวิตขึ้นมาได้ยังไง ก็มาดูกันเลยนะครับ เรื่องราวของหนังเนี่ย เริ่มต้นณใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐ ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้การพีทแมทธิวส์กำลังปฏิบัติการภารกิจตามปกติ แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่สามารถระบุได้ พลังงานลึกลับขนาดมหึมาที่เคลื่อนที่ใต้น้ำและเข้าจู่โจมเรือดำน้ำ แม้จะรอดมาได้ แต่เรือดำน้ำก็ได้รับความเสียหาย และผู้การแมทธิวก็มั่นใจว่าสิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้น รายงานพวกเขาในตอนแรกถูกมองข้ามด้วยความกังขา แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้น เรือหลายลำเริ่มหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยในบริเวณเดียวกัน ศาสตราจารย์เลสลี่จอยส์และดรจอห์นคาร์เตอร์สองนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลถูกเรียกตัวเข้ามาเพื่อสอบสวนปรากฏการณ์ลึกลับนี้ พวกเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวจากเศษซากที่พบและข้อมูลอันน้อยนิด จนกระทั่งพวกเขาค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ต้นตอของภัยคุกคามครั้งนี้ คือหมึกยักษ์ดึกดำบรรพ์ขนาดมหึมาที่อาจถูกปลุกขึ้นมาจากการทดลองระเบิดปรมาณูในมหาสมุทร มันกำลังหิวโหยและเคลื่อนที่เข้าใกล้ชายฝั่งตะวันตกของอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายต่อไปของมันคือซานฟรานซิสโก ผู้การแมทธิวและทีมนักวิทยาศาสตร์ต้องแข่งกับเวลาเพื่อหาวิธีหยุดยั้งอสุรกายใต้ทะเลตัวนี้ ก่อนที่มันจะสร้างหายนะให้กับเมืองทั้งเมือง หลังจากที่เราได้รู้เรื่องย่อสุดระทึกกันไปแล้วคำถามก็คือแล้วไอเดียเนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไง เบื้องหลังความคิดนี้เนี่ยคือโปรดิวเซอร์ชาลส์เนียเขาทำงานภายใต้การดูแลของแซมแคชแมน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุมหน่วยสร้างหนังเกรด B ที่สตูดิโอโคลัมเบียพิกเจอร์ส ชเนียเล่าว่า ไอเดียหลักของหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจโดยตรง มาจากการทดลองระเบิดไฮโดรเจนครั้งแรกที่หมู่เกาะมาเชล พวกเขาลองคิดว่าถ้าหากสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเลลึก แล้วก็ตรงเข้าทำลายสะพานโกลเด้นเกตล่ะ เรียกว่าไอเดียทำลายแลนด์มาร์คนี่ก็มีมาแต่ยุคห้าสิบแล้วนะครับ ชเนียบอกว่านี่มันคงเป็นหนังที่สุดยอดไปเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของอสูรกายใต้ทะเลตัวนี้ ส่วนชื่อหนัง It Came from Beneath the Sea เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากหนังไซไฟเรื่องดังของค่าย Universal อย่าง It Came from Outer Space ที่ออกฉายก่อนหน้านั้นไม่นาน ซึ่งก็เป็นการตลาดที่ชาญฉลาดดีนะ ที่ดึงดูดผู้ชมที่ชื่นชอบหนังแนวเดียวกัน แต่ไอเดียที่ยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลย ถ้าขาดเทคนิคพิเศษที่จะเนรมิตสัตว์ประหลาดให้มีชีวิต ชาลส์เนียประทับใจอย่างมากกับงาน Special Effect ในหนังเรื่อง The Beast from twenty thousand Fathoms ซึ่งเป็นผลงานของ Ray Harryhausen ปรมาจารย์ Stop Motion ในตำนาน ชเนียจึงตั้งใจว่าจะจ้าง Harryhausen ให้มารับผิดชอบงานสร้างสรรค์หมึกยักษ์ในเรื่องนี้ ชเนียเธอก็กล่าวในภายหลังว่า ผมไม่คิดว่าผมจะสร้างหนังประเภทนี้ได้เลย ถ้าหากผมไม่สามารถดึงตัวเรย์มาทำเอฟเฟกต์ให้ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการร่วมงาน ระหว่างโปรดิวเซอร์ผู้มีวิสัยทัศน์ และศิลปินผู้เปี่ยมด้วยจินตนาการ ที่จะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการหนังสัตว์ประหลาด แต่การจะเนรมิตหมึกยักษ์ให้สมจริงบนจอหนังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อย่างเมื่อได้ไอเดียและนักสร้างสรรค์เทคนิคพิเศษระดับตำนานมาแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือถ่ายทำกันจริงๆนะครับ และเพื่อให้หนังเนี่ยดูสมจริงที่สุด การถ่ายทำส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นที่อู่ต่อเรือของกองทัพเรือในซานฟรานซิสโก ความสมจริงส่วนหนึ่งมาจากฉากที่ถ่ายทำกันบนเรือดำน้ำจริงๆเลยนะครับ แถมยังมีการนำเจ้าหน้าที่ทหารเรือตัวจริงเสียงจริงหลายคนเนี่ยมารับบทสมทบในหนังเรื่องนี้ด้วย และเพื่อคุ้มค่าใช้จ่าย ผู้กำกับโรเบิร์ตกอร์ดอนเลือกใช้เทคนิคการถ่ายภาพด้วย handheld camera ซึ่งใช้ในหลายฉากมากๆ โดยเฉพาะฉากในเรือดำน้ำ ทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำ เพื่อให้ได้ภาพที่ดูสมจริง และลดต้นทุนภายในตัวด้วย แต่ไม่ใช่ทุกฉากจะถ่ายทำกันในสถานที่จริงนะครับ อย่างฉากบนชายฝั่งแปซิฟิก กอร์ดอนและทีมงานก็ต้องเนรมิตชายหาดขึ้นมาใน sound stage ของสตูดิโอโคลัมเบีย ในการขนทรายจริงๆ หลายคันรถเนี่ย หลายคันรถบรรทุกเข้ามาเท แล้วใช้เทคนิคฉายภาพพื้นหลัง rear projection เพื่อสร้างบรรยากาศ ก็คือการฉายโปรเจคเตอร์ที่หลังแหละ และก็มีเรื่องขำขันเกิดขึ้นในฉากนี้ด้วย นักแสดงเคนเนตโทบี้ที่รับบทผู้การแมทธิวพบว่าตัวเองเนี่ยจมลงไปในกองทรายเรื่อยๆ จะดูเตี้ยกว่านักแสดงนำหญิงเฟสโดมเมิร์กนะครับ ที่แสดงเป็นศาสตราจารย์จอยส์ทำให้ระหว่างการพักแต่ละเบรกเขาต้องคอยขุดตัวเองออกมาจากหลุมทราย และความเข้มงวดเรื่องงบประมาณ แล้วเวลาของผู้ดูแลการผลิตแซมแคชแมนเนี่ยก็ส่งผลต่อในเรื่องด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ย มีบทฉากรักโรแมนติกที่ละเอียดกว่านี้ระหว่างตัวละครหลัก แต่แคชแมนเนี่ยสั่งให้ฉีกหน้านั้นออกจากบทถ่ายหนังจริงๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้การถ่ายทำเนี่ยล่าช้าเกินกำหนด มิน่าทำไมฉากรักในหนังนี้เนี่ยมันโคตรฝืนเลยนะครับ แต่ความท้าทายที่สำคัญที่สุดก็หนีไม่พ้น การสร้างเจ้าหมึกยักษ์ให้มีชีวิตชีวาด้วยฝีมือของ Ray Harryhausen ด้วยงบประมาณที่จำกัดมากๆ แซมแคชแมน อนุมัติงบให้ Harryhausen เนี่ยพอจะสร้างแอนิเมชันหนวดหมึกได้แค่หกหนวดเท่านั้น ปกติหมึกยักษ์ควรจะมีแปดหนวดไง นี่แค่หก เรียกว่าหมึกยักษ์ในตำนานตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีแค่หกหนวดเท่านั้น Harryhausen ถึงกับตั้งชื่อให้โมเดลหมึกยักษ์ตัวนี้แบบขำๆว่า Sixtopus เพราะว่า Octopus ไง Oct มันแปลว่าแปดเนาะ แต่พอมันเหลือหก มันก็ต้องเป็น Sixtopus นะครับ Harryhausen ก็มีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในฉากที่เห็นหนวดหมึกแค่เส้นเดียวเนี่ยขยับบนจอ เขาจะใช้โมเดลหนวดขนาดใหญ่ แทนที่จะใช้โมเดล stop motion ทั้งตัว ส่วนในฉากสำคัญที่สะพานโกลเด้นเกต บางส่วนเนี่ยก็ใช้โมเดลย่อส่วนของตัวฐานสะพาน และนำไปซ้อนภาพ เข้ากับ footage สะพานจริง ในขั้นตอนหลังการถ่ายทำ นี่คือส่วนที่เราเห็นเจ้า Sixtopus เนี่ยเกาะอยู่นั่นแหละ และไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคพิเศษเท่านั้น แม้แต่การถ่ายทำพื้นฐานเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคนะครับ โปรดิวเซอร์ชาลส์เนียไม่ได้รับอนุญาต ให้ถ่ายทำบนสะพานโกลเด้นเกตจริงๆ และเขาแก้ปัญหายังไงเหรอ เขาก็แค่เอากล้องไปติดไว้บนท้ายไปติดไว้บนท้ายรถขนส่งขนมปัง แล้วก็ขับรถข้ามสะพานไปมาหลายๆรอบ เพื่อเก็บ footage ที่ต้องการ เรียกว่าก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ basic มากๆ หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคและความท้าทายมามากมาย ทั้งข้อจำกัดในงบประมาณ การถ่ายทำที่สุดหิน และการสร้างสรรค์ Sixtopus หก หนวดขึ้นมา ในที่สุด It Came from Beneath the Sea ก็พร้อมออกอาละวาดบนจอภาพยนตร์ หนังเข้าฉายครั้งแรกในอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ท่ามกลางความนิยมของหนังแนวไซไฟและหนังสัตว์ประหลาดที่กำลังเฟื่องฟูในยุคนั้น และอย่างที่เราได้เกริ่นไป หนังเรื่องนี้เนี่ยมีงบประมาณจำกัดมากๆ ภายใต้การควบคุมมันเข้มงวดของแซมแคชแมน ข้อมูลหลายแห่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ระบุชัดเจนเนาะ แต่ประมาณการว่าทุนเนี่ยอยู่ประมาณเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน เหรียญเท่านั้น ก็ถือว่าน้อยพอสมควรนะสำหรับหนังที่มีงาน stop motion สเกลใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ It Came from Beneath the Sea เนี่ยกลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในแง่ของรายได้นะครับ ทำเงินได้อย่างน่าพอใจเมื่อเทียบกับทุนหนัง ข้อมูลระบุว่าทำรายได้หนังเฉพาะอเมริกาเหนือเนี่ยรวมถึงจากการให้เช่าฟิล์มด้วย คือเงินส่วนที่สตูดิโอเนี่ยได้รับคืนมาได้ไปถึงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ได้ว่ารายได้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มาเทียบกับทุนเนี่ยก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับ ส่วนด้านคำวิจารณ์เนี่ย อย่างแรกเลยคือ ตอนที่ออกฉายเนี่ย It Came from Beneath the Sea เนี่ยไม่ได้ฉายเดี่ยวๆนะครับ มันมักจะฉายควบสมัยก่อนแล้วเกิดหนังไม่ใช่หนังเกรดใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นหนังฉายควบนะครับ กับหนังอีกเรื่องหนึ่งของโคลัมเบียนั่นคือ Creature with the Atom Brain ซึ่งเป็นกลยุทธ์การตลาดที่นิยมในยุคนั้น เพื่อดึงดูดผู้ชมให้เข้ามาดูหนังสองเรื่องในราคาเดียว และความสำเร็จในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นใบเบิกทางสำคัญนะครับ ที่ทำให้โปรดิวเซอร์ชาลส์เนียและ Ray Harryhausen เนี่ยได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในหนังเรื่องถัดไป Earth versus the Flying Saucer ทีนี้มาถึงฝั่งนักวิจารณ์กันบ้างนะครับ ก็มีทั้งบวกและลบปนๆกันไป อย่างนิตยสารไทม์เอาท์เนี่ยมองว่าเป็นหนังไซไฟเกรดรองในยุคที่หวาดกลัวรังสี เว็บไซต์มอเรียซึ่งวิเคราะห์หนังแนวนี้โดยเฉพาะ ก็ให้ความเห็นน่าสนใจว่าหนังส่วนใหญ่เนี่ยเล่าเรื่องด้วยสไตล์ที่แข็งทื่อเรียบเฉย เหมือนหนังสารคดีฝึกทหารมากกว่าจะเป็นหนังดราม่าและติงว่าผู้ชมเนี่ยต้องทนดูไปเกือบสามในสี่ของหนัง กว่าจะมีฉากสัตว์ประหลาด แต่ก็ต้องชมว่าพอมีฉากทำลายล้างยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็ทำออกมายอดเยี่ยมมาก ในขณะที่บางคนก็มองว่าสไตล์กึ่งสารคดีเนี่ยเป็นจุดอ่อนนะครับ เว็บไซต์ All Movie กลับมองต่างมุมกัน เขาเขียนว่าใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบของความเป็นสารคดี มีเสียงบรรยายทำให้ครึ่งแรกของหนังเนี่ยดูเหมือนกับภาพยนตร์ข่าว ซึ่งทำให้ฉากแอคชั่นเนี่ยดูสมจริงฉับพลันขึ้นมา และยังชมอีกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนำเสนอด้วยท่าทีที่เยือกเย็น กระชับ สมจริง มีโทนแบบลูกผู้ชายที่หนักแน่นแต่ก็น่าเชื่อถือ ซึ่ง All Movie ก็สรุปว่าทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้ สิบห้า นาทีแรกของหนังเต็มไปด้วยความระทึกใจ และเป็นการปูทางที่ยอดเยี่ยมให้กับเอฟเฟกต์ของ Harryhausen นักวิจารณ์ชื่อดังอย่างเลเนอร์ดมอร์ตินเนี่ยก็ชื่นชมว่าเทคนิคพิเศษอันน่าทึ่งด้วย ส่วน Radio Times ก็ยอมรับว่าเป็นหนังมอนสเตอร์คลาสสิก แต่ก็บอกได้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่คาดเดาได้ แต่ก็ตบท้ายว่าถ้าอย่างนั้นก็ยังเป็นความบันเทิงยุค ห้าสิบ ที่ดี ก็เรียกว่าส่วนตัวก็เห็นด้วยนะคือเมื่อเทียบกับหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นน่ะอ่ะเทคนิคพิเศษก็ดีตามยุคนั้นแหละ แต่แง่การเล่าเรื่องอ่ะมันขาดความน่าสนใจช่วงกลางเรื่องไอ้ช่วงสิบห้าทีแรกทำดีมาก แต่พอกลางเรื่องไปปุ๊บเนี่ยหนังมันดูยืดยืดทั้งที่หนังไม่ยาวเลยนะครับเพราะว่าสัตว์ประหลาดโผล่น้อยด้วย มันไม่เหมือนหนังเดมอ่ะไอ้หนังมดยักษ์อีกเรื่องนึงอ่ะเรื่องนั้นทำดีกว่าเยอะมากในแง่ของการเล่าเรื่องนะครับและถึงแม้ It Came from Beneath the Sea เนี่ยจะได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย และอาจถูกมองว่าเป็นหนังเกรด บี ในยุคนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยได้ทิ้งมรดกสำคัญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเทคนิค stop motion และมีหลักฐานชัดเจนที่แสดงเห็นว่า เรื่องนี้เนี่ยยังคงถูกจดจำและอ้างอิงในวัฒนธรรมป๊อปอยู่นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่เราเห็นตัวละครเนี่ยกำลังดูโทรทัศน์อยู่ แต่ภาพบนทีวีเนี่ยมันก็คือฉากจากหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นฉากที่หมึกยักษ์เนี่ยกำลังโจมตีสะพานโกลเด้นเกตซึ่งก็มาจากหนังเรื่อง It Came from Beneath the Sea นั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเบื้องหลังการสร้างหนัง It Came from Beneath the Sea เป็นภาพยนตร์ที่มีมากกว่าแค่หนังเกรด B ธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ของความคิดสร้างสรรค์ภายใต้ข้อจำกัดนะครับ แม้จะมีเสียงวิจารณ์ที่หลากหลาย แต่ด้วยความสำเร็จด้านรายได้ และอิทธิพลต่อเทคนิคพิเศษทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนังสัตว์ประหลาดคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งที่ถึงแม้เนี่ยอาจจะไม่ถูกยกย่องเท่ากับเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับ แล้วท่านผู้ชม มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ